22 ธันวาคม นักลงทุนทองคำเอเชียไล่ราคาทองคำทำนิวไฮไม่พอสูงสุดระหว่างวันเป็นประวัติศาสตร์ นั่นคือเกิดขึ้นครั้งแรกและของโลกในเอเชียจนได้นะครับท่านผู้ชมครับเวลาตอนบ่ายโมง 15 นาทีตามเวลาในประเทศไทยนะครับก็ถอยหลังไปสักประมาณร่วมๆ 20 นาทีที่เรากำลังจัดสดอยู่ตรงนี้ราคาทองคำในเอเชียนะครับหมายถึงราคาทองคำส่งมอบทันทีที่เรียกว่า gold spot เนี่ยขึ้นสูงสุดระหว่างวัน ทั้งเกิน 4,400 ดอลลาร์ ทั้งขึ้นไปแตะสูงสุดตั้ง 4,400.29 ดอลลาร์สหรัฐ นี่คือสถิติที่เกิดขึ้นสำหรับในเอเชียทันทีสำหรับช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ผมสรุปให้อีกทีก็คือหมายความว่ามันเกิน 4,400 ดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรก และครั้งประวัติศาสตร์ในเอเชียและของโลกมัน gold spot นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยยังไล่ขึ้นไปสูงสุดที่ 4,429 เซนต์ต่อออนซ์สูงสุดนะเป็นประวัติการหรือประวัติศาสตร์ในเอเชียและของโลกเป็นครั้งแรกด้วย และหลังจากนั้นก็ ย่อลงมาหรือว่าหล่นลงมานิดหน่อย แต่ปรากฏว่าก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ที่ 4,397 เหรียญ 16 เซนต์ยังคงเป็นราคาทองคำนิวไฮสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นครั้งแรกและของโลกในเอเชียนะครับถามว่าสถิติเดิมเนี่ยมันทำลายสถิติตอน 9:30 นเช้าวันนี้แหละครับคือตอนเปิดเอเชียปั๊บที่สิงคโปร์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะราคาทองคำส่งมอบทันทีนี้แตะ 4,383 เหรียญ 73 เซนต์นี่แหละครับคือทำลายสถิติของเดิมที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมเพราะตอนนั้นเนี่ย 4,381 เหรียญ 21 เซนต์เสร็จแล้วแรงดันแรงส่งนี่มีเรื่อยๆจนกระทั่งเกิน 4,400 แล้วก็ไปอยู่ที่ 4,429 เซนต์ต่อออนอย่างที่ผมรายงานไปเมื่อสักครู่นะครับปัจจัยที่ดันดุดันจริงๆสำหรับการเปิดในเอเชียวันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเทเงินดอลลาร์ไม่หยุดมากเลยเงินดอลลาร์สหรัฐที่ร่วงอ่อนค่าต่ำสุดในรอบ 2 เดือนนี้นะครับเมื่อพฤหัสกับศุกร์สัปดาห์ที่แล้วก็ยังส่งต่อมาถึงเช้าวันนี้ในแถบเอเชียนะครับดังนั้นการเทดอลลาร์ต่อเนื่องก็ยิ่งทำให้หนุนราคาทองคำที่อยู่ในตลาดเอเชียนั้นขึ้นสู่จุดสูงสุดครั้งใหม่รู้ไหมครับว่าถ้าผมเอาราคาณปัจจุบันขณะนี้ไปเทียบกับราคาปิดของทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ 19 ที่นิวยอร์กสหรัฐเท่ากับตอนนี้ราคาทองคำในสิงคโปร์ที่เอเชียนะครับบวกขึ้นมาถึง51 ดอลลาร์จากคืนวันศุกร์ที่ปิดไปนะฮะเห็นไหมฮะเหลือเชื่อไหม 1.4% ที่สามารถบวกในเอเชียขึ้นมาได้เอาละนั่นคือดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับความน่าสนใจต่อไปก็คือว่าทำไมกดดอลลาร์อ่อนและดันทองคำขึ้นก็นักลงทุนในเอเชียรู้สึกว่าเขามีความมั่นใจฮะว่าในที่สุดเนี่ยแนวโน้มในการลดดอกเบี้ยระยะสั้นของธนาคารกลางสหรัฐจะมีต่อไปในปี 2026 ถึงแม้ว่าตอนนี้จำนวนครั้งความถี่หรือรอบการลดเนี่ยยังเป็นประเด็นหรือคำถามที่เถียงกันอยู่นะฮะเอาละในฝั่งของตลาดลงทุนเนี่ยเขามองว่า 2 รอบอย่างต่ำสูงสุด 3 รอบเหมือนอย่างปีนี้แต่ว่าการประชุมครั้งล่าสุดของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยส่งสัญญาณบอกว่ารอบเดียวก็น่าจะพอสำหรับปีหน้านะครับงั้นตอนนี้ดูเหมือนว่านักลงทุนเนี่ยจะให้น้ำหนักความสำคัญว่าลงมาลงแน่ปีหน้าต่อถูกไหมฮะเสร็จแล้วจำนวนรอบค่อยมาถกมาเถียงกันอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยไปดูไอ้ที่เรียกว่าเป็นตัวสัญญาณชี้เป้าหรือโอกาสในการที่จะมีการลดดอกเบี้ยในเดือนมกราคมตอนนี้จาก 30% นะครับเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น 55% โอ้อะไรจะรีบใจร้อนเห็นลงดอกเบี้ยต่อเนื่องถึง 4 ครั้งติดต่อกันเลยเหรอครับแต่ในขณะที่หลักๆที่เขามองกันนะฮะมิถุนายนปีหน้าตอนนี้ยังอยู่ที่ 87% โอกาสจะลงดอกเบี้ย 0.25% ในเดือนมิถุนายนก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับดังนั้นด้วยปัจจัยทั้งหมดที่เห็นในวันนี้ก็เลยทำให้นะฮะสถานการณ์ของการลงทุนทองคำเนี่ยใสอย่างมากๆเลยนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งที่เข้ามาเสริมก็คือว่าโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐครับสั่งให้หน่วยปกป้องชายฝั่งแห่งชาติเนี่ยเข้าไปสกัดกั้น เรือขนส่งน้ำมันดิบที่เข้าออกน่านน้ำของเวเนซุเอลาลำที่ 3 ซึ่งเกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมา มันก็คือปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งในภูมิรัฐศาสตร์ยังคงเกิดขึ้นอยู่นะฮะดังนั้นกรณีของสหรัฐอเมริกากับเวเนซุเอลาเนี่ยจะถึงขั้นใช้กำลังปะทะกันหรือเปล่าอันนี้เรื่องนี้น่าจับตามองนะครับมันก็เลยเข้ามาเสริมอีก จุดหนึ่งซึ่งทำให้ทองคำเนี่ยขึ้นไปได้สวยเลยนะครับเพราะหวังได้หรือไม่ได้ตอบมานะฮะท่านผู้ชมครับ